ณช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองที่เรียกว่า ยุคทองแห่งสยาม ชายหนุ่มนามว่าเมฆช่างปั้นผู้มากฝีมือ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แม้ข้าวปลาอาหารจะอุดมสมบูรณ์ แต่ใจของเมฆกลับโหยหาบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น วันหนึ่ง ขณะเดินเล่นริมวัดเก่าแก่ เมฆได้พบกับพระภิกษุชราผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระท่านเห็นแววตาแห่งความสงสัยในตัวเมฆจึงชวนพูดคุย เจ้ากำลังตามหาอะไรอยู่เล่าเมฆ เมฆก้มหน้า ข้าน้อยปรารถนาจะปั้นรูปที่สื่อถึงความงามอันบริสุทธิ์ ความศรัทธาที่มั่นคงของคนสยาม หาใช่เพียงรูปภายนอก แต่เป็นจิตวิญญาณที่ส่องประกาย พระท่านยิ้ม ความลับแห่งสยามมีได้อยู่ที่อิฐหินปูนทราย แต่อยู่ที่ใจของมนุษย์นี่แหละ จงมองให้ลึกเข้าไปในอดีต เมื่อเหล่าบรรพชนของเราเผชิญความทุกข์ยาก แต่ก็ไม่เคยย่อท้อ จงมองเข้าไปในปัจจุบัน เมื่อผู้คนยังคงสวดมนต์ขอพรแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจงมองไปในอนาคตที่ซึ่งความดีงามจะเบ่งบาน คำพูดของพระท่านดุจแสงเทียนที่ส่องนำทาง เมฆกลับไปยังโรงปั้นของตนเอง เขาไม่ได้มองหาเพียงแบบจำลอง แต่เริ่มสังเกตใบหน้าของผู้คนรอบข้าง สังเกตท่าทางของชาวนาที่แข็งแกร่งขณะไถนา สังเกตแววตาของมารดาที่มองลูกน้อยด้วยความรักอันไม่มีเงื่อนไข สังเกตความสงบนิ่งของผู้คนขณะสวดมนต์ทำวัดเย็น เขาเริ่มลงมือปั้น มือของเขาร่ายรำไปกับดินเหนียวที่ชุ่มชื้น จิตใจของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ได้ยินได้เห็น เขาปั้นรูปหญิงสาวกำลังประนมมือไหว้ฟ้าดิน รูปชายหนุ่มผู้กล้าหาญกำลังต่อสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน รูปนักบวชผู้สงบนิ่งกำลังนั่งภาวนา รูปปั้นของเมฆนั้นแตกต่างจากงานอื่น ๆ ที่เคยมีมา มันไม่ได้มีเพียงความงดงามทางกายภาพ แต่ยังแฝงไว้ด้วยเรื่องราวชีวิต สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความหวัง ความศรัทธา และความรักของคนในยุคทองแห่งสยาม เมื่อนำรูปปั้นเหล่านี้ไปตั้งแสดงที่ท้องพระโรง เหล่าขุนนางและประชาชนต่างประจักษ์ในฝีมืออันยอดเยี่ยม แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือความรู้สึกที่รูปปั้นเหล่านั้นมอบให้ มันคือการปลุกจิตวิญญาณแห่งสยามให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เมฆได้ค้นพบแล้วว่า ความลับแห่งยุคทองของสยามมิใช่เพียงความมั่งคั่งหรืออำนาจ แต่คือพลังแห่งศรัทธา ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่หลอมรวมอยู่ในหัวใจของทุกคน เป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา